ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Angel Nit Tarot เช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นขอเกริ่นเหมือนเคยนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ และไม่กดข้ามโฆษณาเป็นค่าครูให้เราเสมอมาขอบคุณมากเลยนะคะ ขอให้เพื่อนรับเอาไปแต่พลังงานบวกๆดีๆนะคะ ที่ฟังแล้วเครียด ก็ปลดปล่อยมันไปเนาะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกท่านนะคะ เพราะว่า มันไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ มันเป็นดวงรวมเนาะ อย่าเครียดนะคะ ถือว่าเข้ามา ชมเพื่อความบันเทิงและรับพลังงานบวกๆไปนะคะ เรามีคอนเทนต์นะคะ อีโก้เขาไม่ช่วยอะไรดีขึ้น เขาจะกลับมานะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะ ไพ่หกเหรียญธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ The Temperance ธาตุน้ำเนาะ The Moon ธาตุน้ำหรือราศีมีนนะคะ The Tower Tower ดาวคนมีดาวอังคารนะคะ ประจำตัวเนาะ เก้า คทาเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ หนึ่งคทาธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุพลังงานธาตุไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ เข้ามาฟังเนื้อเรื่องเนาะ รับไปแต่พลังงานบวกๆดีๆนะคะ อย่าอินอย่านอยอย่าซีเรียสนะคะ มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟขึ้นมานะคะ เราดูแล้วคนคนนี้คนที่คุณดิวอยู่เนี่ย เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะ เขาเป็นคนใจบุญนะ ชอบช่วยเหลือคนนะคะ เป็นคนที่ว่าใจบุญชอบช่วยเหลือคน แต่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะหยิ่ง นะคะ หรือชอบช่วยเหลือคนแบบว่าถ้าใครมาขอความช่วยเหลือจากเขาเนี่ยเขาให้ความช่วยเหลือเสมอนะคะ แต่ดูลักษณะบุคลิกเขาเขาอาจจะเป็นคนที่หยิ่งเนาะ เป็นคนที่ทำงานมี passion ในการทำงานนะคะ บ้างานด้านการงานเนี่ยไม่ถอยเลย แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เป็นคนที่อาจจะมีหน้าที่การงานที่แบบ อยู่ในตำแหน่งที่ว่า มั่นคงนะคะ มั่นคงดูดี ใครก็อยากเข้าหาเข้าใกล้เขาก็ได้นะคะ เพราะเขาเป็นคนที่ รูปร่างหน้าตาดีเนาะ ที่เราดูแล้วตอนนี้คุณสองคนได้มีการตัดจบ เพราะมันมีดาว Tower ขึ้นมานะคะ มันมี Tower เนาะ ตัดจบแต่ตึกมันยังไม่ได้พังนะคะ หรืออาจจะคุณสองคนอ่ะมีเหตุการณ์ ปั่นป่วนเหมือนพายุหมุน นะคะ แต่เราดูแล้วเขาก็ยังไม่ได้ไปไหนนะ เขายังยืนอยู่กับที่ ยังยืนกุมคทาเกาะถือคทาไว้ ยังอยากจะต่อสู้ความรักความ อยากจะไปต่อนะคะ มันมีไพ่หนึ่งคทาขึ้นมาด้วยเนี่ย เป็นไพ่ที่แบบอยากมาเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าเขาเศร้า เขาเหงา เขาคิดถึงคุณเนาะ โดยเฉพาะเวลากลางคืนเขานอนไม่หลับ อยากกลับมาปรับความเข้าใจนะคะ อาจมาขอโอกาสจากคุณ หรืออยากจะกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวตนเพื่อคุณ มันก็เป็นได้เนาะ เพราะว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาคนคนนี้เขาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคน คุณอาจจะเป็นคนที่ ให้เขามากกว่าที่เขาให้คุณเนาะ ในการให้เนี่ยคุณอาจจะให้เขาทั้งใจเนาะ ซื่อสัตย์รักเขา แต่เขาเนี่ยอาจจะไม่เห็นคุณค่าของคุณเท่าไหร่นะคะ แต่ตอนนี้กลายเป็นตัวเขาเองที่เขาเศร้าแล้วเขาเสียใจในการกระทำที่ผ่านมานะคะ ราชาเหรียญ เจ็ดคทา แปดคทา สิบดาบ The Hierophant อัศวินคทานะคะ เขาเป็นคนที่จริงๆแล้วอะนะ ราชาเหรียญน่ะเป็นคนที่ช้านะคะ ด้านความรักเนี่ยอาจจะช้าเนาะ แต่ถ้ารักแล้วก็รักเลย รักมั่นคงนะคะ เป็นคนที่รักมั่นคง ไม่ค่อยตัดใจจากใครง่ายๆ ถ้ารักแล้วก็ผูกพันนะคะ เราดูแล้วเขาอยากไปต่อกับความรักความสัมพันธ์นี้นะ ยังไม่ได้ว่าอยากจะตัดจบหรือแค่นี้ อยากกลับมาปรับความเข้าใจ อยากจะกลับมาสานต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะรอให้คุณให้อภัยนะคะ เพราะตอนนี้ที่คุณสองคนเดินออกไปจากชีวิตของกันและกัน เขาก็มีอาการแย่นะเนี่ย อาจจะป่วยเลยล่ะ อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าเลย อยากกลับไปมาเริ่มต้นใหม่ มีชีวิตใหม่ มีสิ่งที่ดีๆอ่ะ เพราะว่าเขาก็สะบักสะบอมเช่นกันนะคะ แต่เราดูแล้วความรักความผูกพันระหว่างคนสองคนเนี่ย เขาอ่ะอีโก้ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าเขามานั่งคิดดูแล้ว อีโก้มันไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยนะคะ ถ้ามีอีโก้แล้วไม่เคยบอกให้คุณได้รับรู้ แล้วมันจะมีค่าอะไรล่ะคะ แต่ถ้าคุณรักเก็บอีโก้นี้ไว้ แล้วคุณคิดว่าคุณมีความสุข นะคะ แล้วคุณไปต่อกับชีวิตมันได้ มันก็ไม่มีปัญหาใดใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณเก็บอีโก้เอาไว้ แต่คุณก็ยังทุกข์ ยังเศร้าเสียใจเนี่ย เห็นไหมนอนโดนมีดดาบแทงจมเนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ อีโก้ เนาะ อันนี้เป็นความรู้สึกของเขาที่เขาคิดนะคะ เขาถึงอยากกลับมา Temperance อยากกลับมาปรับความเข้าใจ เพราะว่ามันนอนไม่หลับ เนี่ย เขาอาจจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ ก่อนอาจจะเป็นทางด้านออนไลน์นะคะ หรือคุณสองคนน่ะ ส่วนมากจะติดต่อสื่อสารกันทางด้านออนไลน์มากกว่าเนาะ ไม่ได้ทางเจอตัวกันเป็นจริงๆหรอก ส่วนมากทางทางโลกออนไลน์นะคะ ที่เขาจะสื่อสารมาหาคุณน่ะ เป็นส่วนใหญ่ เนี่ยค่ะ จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่ว่าจะเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นระหว่างคุณสองคนนะ จักรวาลบอกว่า คุณสองคนจะต้องกลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะท่านส่งเหรียญมามอบมาให้คุณเป็นเหรียญที่ใหญ่สวยสดงดงามเนาะ ต้องกลับมาปรับความเข้าใจ ในกรณีที่มีปัญหาคาราคาซังกัน ยังไม่ได้แก้ไขเหตุการณ์วันๆที่ยังไม่ได้แก้ไข คุณสองคนจะต้องหันกลับมาปรับความเข้าใจกัน The Lover เห็นไหมคะ มันเป็นความรักความผูกพัน ระหว่างคุณสองคน ดูแล้วคุณสองคนก็อยากตัดจบอยากหันหลังให้กันนะ คือมันเหนื่อย แต่มันก็ตัดใจจากกันไม่ได้น่ะ มันมีเป็น The Moon ใช่ไหมคะ เศร้าคิดถึงเวลากลางคืนนะคะ แล้วก็เนี่ยอยากไปต่อความสัมพันธ์นะ ยังไม่อยากตัดจบ เนี่ยเขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะเดินทางมาหาคุณ เพราะว่าการอีโก้ ถ้ามันเยอะไปมันมันมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร ถ้าความรัก มันก็ไม่มีความสุข ถึงคุณจะไปอยู่กับใครหรือไปเจอคนใหม่ และถ้าคุณไม่ได้รักและไม่ได้เต็มใจ มันก็ต้องมีความหวาดระแวง มันก็ต้องอยู่กันไม่นาน มันก็ต้องเลิกกันอยู่ดี มันคุณก็ต้องกลับมาหาคนที่คุณรัก หรือคนที่เป็นเนื้อคู่คุณ อันนี้หมายถึงกรณีที่เป็นคู่กันนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ มันก็ตัดจบกันไป ต่างคนต่างไปนะคะ เราก็ขอให้คุณไปพบรักที่ดีนะคะ ก็อย่าติดค้างคาใจอะไรกันเนาะ แต่ถ้าเป็นเนื้อคู่กันอย่างที่เราบอกอะวิ่งหนีเท่าไหร่มันก็ไปไม่ได้อยู่ดี มันเป็นเรื่องจริงค่ะ The Fool เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะมานับ นับศูนย์ใหม่เลยก็ได้ หรือคนคนนี้เหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นคนรักอิสระชอบท่องเที่ยวไม่ชอบผูกมัด นะคะชอบทำตัวเป็นอิสระ ยังไม่อยากมีสถานะกับใครชัดเจน นะ หรือเขาจะเคยอาจจะมีเหตุการณ์ความรักที่ ไม่ค่อยจะดีมาเท่าไหร่ก็ได้พอเขามาเจอคุณเขาก็เลยยังไม่ได้เปิดใจเต็มร้อยนะคะ แต่ถ้าเขารักใครแล้วเขารู้ตัวดีถ้าเขารักแล้วเขาก็รักจริงรักมั่นคง เนาะ เขาก็เลยแบบ ไม่ได้แสดงตัวตนให้คุณได้รับรู้ไงมันก็เลยทำให้คุณสองคน ต้องห่างเหินกันไป เจ็ดถ้วย ในระหว่างที่ห่างเหินกันไปคนคนนี้ก็มีคนเข้ามาหาเขาเยอะนะมีตัวเลือกเยอะนะคะ เยอะแยะมากมายเลย แต่เราดูแล้วว่า เขารู้ว่ามีตัวเลือกเขาอาจจะไปทดลองทดสอบคบกับคนอื่นแล้วก็ได้ นะคะ แต่แล้วแล้วเขาก็ต้องหวนกลับมาหาคุณ เพราะว่าคุณสองคน เป็นเนื้อคู่กันอะมันมี The Lover เข้ามามันมันไม่สามารถตัดขาดจากกันได้นะคะ เนี่ยสี่ดาบตอนนี้ความรักระหว่างคุณสองคนหยุดนิ่งหรือเขาอาจจะหยุดนิ่งไม่ได้ติดต่อสื่อสารกับคุณแล้วก็ได้ตอนเนี้ยคุณสองคนไม่ได้ติดต่อสื่อสารอะไรกันเลย ต่างคนต่างหยุดนิ่งกันไปก็คิดว่าคง ตัดจบเลิกลากันไปแล้วล่ะต่างคนต่างไปนะคะในนี้ในกรณีที่คุณสองคนคิดแต่มันก็ไม่สามารถที่จะตัดใจจากกันได้ เขาก็ไม่เข้าใจคุณก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร แต่จักรวาลท่านเข้าใจค่ะ ถ้าคนมันเป็นเนื้อคู่กันอ่ะมันก็ไม่สามารถตัดจบกันได้เห็นไหมคะหนึ่งดาบมันเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่ ที่เราบอกหนึ่งเหรียญหนึ่งดาบแห่งจักรวาลทั้งสองใบ นะคะมันไม่มีความบังเอิญเนาะที่ความรักระหว่างคุณสองคนน่ะเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะเป็นข้อทดสอบแห่งจักรวาลว่าคุณสองคนน่ะจะรักกันจริงไหม ถ้าคุณเป็นเนื้อคู่กันแล้วอะเนาะมันก็ไม่แคล้วกัน นะคะ เรามีจุดประสงค์ที่เราทำไพ่นี้ด้วยความรักใช่ไหมคะเรามีพลังงานบวกๆสังเกตดูนะคะที่เราอ่านไพ่มาตลอดส่วนมากจะเป็นความรักที่ ทุกสถานะนะคะแต่บทสรุปก็จะออกมาด้วยสวยสดงดงาม เราไม่ได้เตรียมไพ่หรืออะไรนะคะเพื่อนเราสับไพ่แล้วมันก็ขึ้นมาอย่างนี้จริงๆเราก็อ่านตามไพ่ที่ขึ้นน่ะเพื่อนก็เห็น มันก็เป็นอย่างนี้เพราะมีคนเขียนมาว่าให้ความหวังมันไม่ได้ให้ความหวังนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องจริง ถ้าคุณเป็นเนื้อคู่กันไงมันก็ไม่แคล้วกันแต่ข้อพิสูจน์แห่งจักรวาลมันก็ต้องมีใช่ไหมคะ ว่าเราจะผ่านมันได้ไหมข้อทดสอบนี้ หนึ่งดาบเนี่ย เขารู้นะว่าจะเข้ามาหาคุณตอนนี้อาจจะยากสักหน่อยคุณอาจจะดุกับเขาแล้วก็ได้ตอนนี้ คุณอาจจะเหนื่อยกับความรัก ครั้งนี้เหนื่อยมากๆเหนื่อยเพราะว่าการที่เขามีอีโก้ไม่เคยแสดงให้คุณได้รับรู้นะคะให้คุณสับสน เขารู้ว่าเข้ามานะมันอาจจะยากสักหน่อยนะเพราะคุณตั้งดาบ แต่ไม่ว่าจะยากแค่ไหนเขาก็จะเดินทางมาหาคุณนะคะเป็นไพ่เดินทางสองใบเลย จะเดินทางมาหาคุณ ไม่ว่าจะ กี่รอบ แล้วก็จะมาเฉลิมฉลองสี่คทาเห็นไหมคะ ความรักนี้จะไปต่อนะคะเป็นรัก ถึงขั้นระยะยาวเลยไม่ใช่ว่าแค่กลับมาแล้วแค่สั้นๆ แล้วก็หนีกันไปหรือก็ห่างกันไปไม่ใช่นะคะ จะกลับมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว เนี่ย ตอนนี้บุคคลคนนี้อาจจะเป็นคนค่อนข้างใจร้อนนะทำอะไรก็แบบ อาจจะตัดสินใจทำอะไรก็ทำอะไร เร็วแต่บทจะช้าก็ช้า นะคะยืดช้าความผูกพันช้าสัมพันธ์ช้า มันทำให้คุณเหนื่อยคุณหนักกับความสัมพันธ์เนี้ยแต่พอบทที่จะต้องการคำตอบก็จะต้องให้ได้ดั่งใจ นิสัยเหมือนเด็กนะคะเหมือนเป็นคนที่ค่อนข้าง มีอีโก้ นิสัยเหมือนเด็กตัวเองรักอิสระ แต่ก็จะต้องการให้อีกคนหนึ่งน่ะ ให้คำตอบได้ดั่งใจทั้งที่ตัวเองทำอะไรไม่เคลียร์นะคะ มันก็เลยทำให้คุณเหนื่อยเนาะในความสัมพันธ์นี้ สามคทาคุณสองคนอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ เขารอรอคอยที่จะกลับมาหาคุณหรือรอคอยที่จะมาเคลียร์มาปรับความเข้าใจก็ได้เนาะ เป็นต่างชาติต่าง ศาสนาต่างวัฒนธรรมกับคุณนะคะ แบบไม่ใช่ศาสนาเดียวกันอะมีอะไรเป็นความแตกต่างกัน สองดาบ เนี่ยตอนนี้เขาอะสับสนวุ่นวาย อาจจะสับสนด้าน ระหว่าง งานสองงานนะคะหรือระหว่างคุณกับงานว่าจะตัดสินใจอะไรแล้วเขาก็มีตัวเลือกเยอะด้วย อาจจะตัดสินใจระหว่างคุณกับอีกคนนึงว่าจะกลับไป สร้างครอบครัวใหม่หรือจะกลับมาหาคุณทั้งที่ใจแล้วเขารักแล้วเขาผูกพันกับคุณนะคะ แต่ก็ไปต่อไม่ได้เหมือนยืดเยื้อดึงกันไปก็ดึงกันมา ทั้งๆที่ เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร นะคะ เนี่ย The Star คนคนนี้มีหน้าที่การงานดีเนาะ หน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานดี เป็นไพ่ปรับสมดุล อยากกลับมาเปลี่ยนปรับความเข้าใจกับคุณ ถึงจะมีตัวเลือกเยอะ แต่ก็ไม่ได้เลือกใคร เพราะคุณเป็นคนดีที่สุดสำหรับเขา อยากจะกลับมา มาขอโอกาสกับคุณนะคะ เนี่ย มากลายเป็นอัศวินเหรียญ เอาความรักที่มั่นคง จะไม่เจ้าชู้ จะไม่ไปไหน จะกลับมาเป็นคนรักที่ดีกับคุณ ตลอดไป The World เนี่ย มันต้องเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่า เป็นไพ่ Major Arcana ขึ้นมานะคะ หลายใบเลย เนาะ มันเป็นพรหมลิขิตที่คุณสองคนน่ะ ได้เข้ามาพบได้เข้ามาเจอกันน่ะนะ มันเป็นความแตกต่างกันมาก ระหว่างคุณสองคน แต่ทำไมมาพบมาเจอกันแล้วอาจจะไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากมาย แต่มันก็เกิดความรักความผูกพัน มันเป็นสัญญาณแห่งอดีตชาติคุณสองคนอาจจะเคยอธิษฐานร่วมกันมาก็ได้นะคะ เป็นคู่บุญคู่บารมีกัน มันก็เลยทำให้มันมีความรักความผูกพัน ทั้งๆที่อยากตัดจบตัดใจ อยากไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตใหม่ แต่มันก็ไปกันไม่ได้สักที อันนี้คือเหตุผลนะคะ สิบถ้วยเห็นไหมคะ เขาจะกลับมา มาเป็นครอบครัวกับคุณ นะ มาอยู่กับคุณ มามั่นคงในความรักกับคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ดีที่สุด เพราะไพ่ข้างบนมันเป็นหนึ่งคทา เขามี passion อยากมาเริ่มต้นกับคุณนะคะ ไม่สามารถไปต่อกับใครได้ นะคะ ไม่ว่าจะเจอคนมากมากหน้าหลายตาแค่ไหน และยิ่งเขาเคยมีบาดแผลในใจกับความรักครั้งเก่าด้วยแล้วนะคะ เขาไม่สามารถที่จะไว้ใจใครได้เลย นอกจากคุณ หรือเขาอาจเขาก็เหนื่อยเช่นกัน อาจจะ อยากเริ่มต้นใหม่กับใครสักคน หรืออาจจะบางคนแอบไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็ได้ แต่มันก็สรุปไปกันไม่ได้ มันก็ต้องกลับมาหาคุณ เหตุผลล่ะคะ เหตุผลก็คือถ้าคุณเป็นคู่กันไงมันก็ต้องวนมาอยู่ดี แต่ถ้าไม่ใช่ มันก็จบกันแค่นั้นนั่นแหละค่ะ เนาะ สามเหรียญเนี่ย ตอนนี้เขาอาจจะไปปรึกษาเพื่อนเนาะว่าจะกลับมาทำยังไงกับความรักความผูกพันความสัมพันธ์ครั้งนี้ คนคงนี้อาจจะตกด้าน ความรักก็ได้ อาจจะเก่งด้านงาน เราที่เราบอกเริ่มต้นเรื่องงานเนี่ยสู้ยิบตาเลยประสบความสำเร็จมากมายนะคะ มีฐานะค่อนข้างมั่นคงนะที่การงานมั่นคง แต่ความรักนี่อืม ค่อนข้างจะแย่นะคะ เป็นคนที่อาจจะไม่โรแมนติก แปดถ้วยถึงจะเดินหันหลังไปนะ แต่ก็ยังถ้วยยังมีตั้งอยู่มีความหวัง ว่าจะกลับมา รู้นะคะว่ากลับมาเนี่ยมันอาจจะหนักกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้หนักเหนื่อยมากมายแต่ก็ต้องกลับมาเพราะว่ามันคาใจที่จะต้องกลับมาเคลียร์ ความในใจว่าเขาทำอะไรไว้หรือคุณไม่เข้าใจอะไร มาเคลียร์มาคุยกันเอางี้นะคะบทสรุปถ้าคุณเป็นคู่กันนะแล้วมันตัดกันไม่ขาดนะคะก็เคลียร์กันซะ หรือถ้ามันจะต้องจบกันจริงๆไม่สามารถเคลียร์กันได้ นะเดี๋ยวจักรวาลท่านก็จัดสรรก็คือ มันก็ต้องต่างคนต่างไปนะคะ แต่ถ้ามันใช่ยังไงยังไงมันก็ต้องจูนเหมือนแม่เหล็กอะมันก็ต้องดูดพลังดูดกลับมาหากัน อันนี้เรื่องจริงค่ะ เห็นไหมคะ ไพ่หกคทาเป็นไพ่แห่งความสำเร็จชัยชนะนะคะเป็นไพ่การเริ่มต้นใหม่ที่ประสบความสำเร็จหรือถึงขั้นแต่งงาน หรือมีสถานะที่เป็นแฟน นะคะเป็นตัวจริงของกันและกันเนาะ อาจจะนานสักหน่อยนะระหว่างคู่คุณสองคนเนี่ยที่เราดูแล้วเนี่ย เนี่ย ผู้หญิงคนนี้มาดูเก็บเกี่ยวความรักที่เขาหว่านผลผลิตเอาไว้นะคะ เนาะว่ามันงอกเงยเติบโตไปขนาดไหนแสดงว่าเขาไม่เคยปล่อยมือจากคุณนะ ยังอยากสานความรักความสัมพันธ์นี้ให้มันไปต่อ ไม่ได้ว่า ให้มันจบอย่างที่ที่คิด นะคะเขายังยืนดู ผลผลิตที่เขาเคยทำเอาไว้ หว่านเอาไว้ แต่อาจจะไม่เคยบอกคุณก็ได้หรือไปสร้างฐานะสร้างครอบครัวเพื่อคุณและเขาที่จะกลับมาเป็นครอบครัวกันเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ก็ได้นะคะ The High Priestess เขาอาจจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะว่าขอให้คุณและเขาได้กลับมาเป็นครอบครัวของกันและกันได้กลับมารักเขา เหมือนวันวานที่ผ่านมานะคะ ให้อภัยเขาในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะคะเขาเป็นคน ที่ คุณและเขาเนี่ยสองคนน่ะดูแล้วมีเซนส์เหมือนกันนะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทั้งคู่เลยเขาก็ชอบทำบุญคุณก็ชอบทำบุญ อาจจะสื่อกันทางด้านจิตวิญญาณก็ได้หรือบางทีคิดถึงกันอาจจะฝันถึงกันบ่อยก็ได้นะคะที่เราดูแล้วมันถึงแบบ เป็นคู่ ที่แบบว่าสื่อกันได้ทางจิตวิญญาณวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วเนาะที่เราเปิดไพ่มาน่ะ ที่เป็นคู่สื่อกันได้ทางจิตทางวิญญาณมันเหมือนไพ่ต่อเนื่องกันเลยนะคะเนี่ย มัน มันมีมันเป็นจริงนะคะมันมีจริงนะแบบเนี้ย โอเค แล้วไพ่สำรับนี้นะคะมีอะไรจะแนะนำคะ ว่าคุณควรที่จะทำยังไง ในระหว่างความรักนี้ ไพ่บอกว่า มันคุณน่ะใช้พลังงานมากนะคะอาจจะเหน็ดเหนื่อยเนาะกับด้านความรักเนี่ย คุณอาจจะเสียพลังงานมากในระหว่าง ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เหนื่อยหนักหนักหนาสาหัสกันนะคะไพ่บอกว่าขอให้คุณน่ะ เก็บพลังงานของคุณเอาไว้นะคะ ไว้รอที่จะกลับมาเจอความรักที่ดีเจอคนรักที่ดีเจอคนที่เขาเขาจะกลับมาปรับความเข้าใจหรือกรณีใดๆก็แล้วแต่นะคะ เนี่ย ตอนนี้คุณอะ อาจจะปิดอยู่ ปิดกั้นหาความสุขใส่ตัวเองทำในสิ่งที่รักทำในสิ่งที่ชอบก็ได้นะคะรักตัวเองดูแลตัวเอง นะคะรักษาจิตใจตัวเองนะคะไพ่บอกว่าให้คุณอะ คือ ปลดปล่อยอะพลังงานลบๆเนาะให้คิดบวก เนี่ยค่ะนึกถึงความรักความอบอุ่นนะคะที่คุณเคยมี นะคะอาจจะ คือนึกถึงชีวิตวัยเด็กอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณมีความสุขอะ ให้คุณนึกคิดอันนั้นน่ะเนาะปลดปล่อยพลังงานลบๆออกไปนะคะแล้วจะกลับจะได้มาเจอความรักที่ดีสมหวัง นะคะมีความสุขเนาะขอให้คุณสมหวังหน้าที่การงานความรักการงานการเงินสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็จะขอบพระคุณอย่างมากนะคะถ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามและไม่กดข้ามโฆษณาเป็นค่าครูให้เรานะคะ รักนะคะบ๊ายบาย